ืันนี้สิไปใส่นี่อโอ้ไปซัพปิงป้งโอ้น้่พักพร,พ,รพ่ไปเถอกทิซซิ่งนะืันนี้ไปซอกซื้อแนวแซบ่บมาไว้กินแรง s <S อ้ใส่สีบัวคือกันอีกเนี้ใส่ก่อนเด้ <c oughs> <c oughs> บอลช้อปปิ้งพี่น้องเอ๋ยเงินน่ะมีไหมตอนนั้นแล้วยูโรจุกับเดดดีโอ้ย โอเคดี้ถึงเล็ดัตตี้ซึ้งให้วันเพียงไงก็ผลิตปีอโนปนาเมื่อนี่กลมาซอกไมโครโฟนเนาะได้เป็นไม่รลอยเพราะว่ายุงเหอนมันเพ้เนาะโูกเฮ็ดตกแล้วมันเพ้แต่ว่ายังพอเห็นยังซอกพอเห็นต้องได้ถามเขาเนาะอันนี้เป็นเครื่องมี มิกฟอร์ hmm. แดนคัดได้่ยสายด้านละนี่คัดไปย่างได้น,นี่ตัวที่คือก็มี ยังบม่เห็นไม้จ้ากันมีเป็นแอใหญ่สำหรับเครื่องดนตรีเป็นสำหรับวงดนตรีเลยเนาะห้องอาหารหรือวงดนตรี อันนี้ก็เป็นไฟแสงสีเอาไว้เอ,วเอววนะ้วอ์โซเนาะวิบวับ <laughs> วิบวับมีแต่อันแพงๆเนาะส่วนจะเป็นวงดนตรีได้วงหนึ่งนีดบ่ธรดา มาตอนนั้นไปนซอกลีอบอลนหนึ่งมันยุ่แจนึงต้องได้ถามเขาสิマイคล์ฟอนโหเป็นแบบดีเจกับนี้เป็นแบบเครื่องอัดเสียงอันนี้นะ อ๋อนี่คือไวดีแทะเป็นแบบไม้ลอยนี่ล็อกอย่างเงี้ยเป็นลำโพงน้อยเป็นสุดโฮมเทเยเตอร์ใส่เือนเนอะของเบึ่งหนังฟังเพลงร้องรำทำเพลงนั่นเอง ซือกล้องดรัมลูกซ้ายจยากใดแหงหน,อนอนอี่นอะโอ้แพงขนาดเลย ซอกอยนะู mm hmm. น่นี่บ่มมีเนาะนู้นอย่เทอมนนซอกแค่ซอกว่าเป็นวายเลสไม่ลอยเนาะว้าว mm hmm. ได้แล้วได้ถามขอนเขาอซอกให้ได้ไมโครโฟนแล้ว mm hmm. แต่ว่าอันใส่วายเลสอ่ะใส่ไอโฟน1 1ใส, 18, ใส่ใส่รถอัน รถคันเก่ามันบ่มีเนาอยู่นี่ อลโอักคลูกเขามาใน่กว่าอยากออกก้าคนสัญญาเลยโซนิคจะเป็นเพียโนเนาะอันนี้ลูกสาวอยากได้ c ัสเ o อร์เขาลายเนาะซอกหลอดถ่าจถ่ายเงิน <c ười> คืออยู่บนนีว้าวถ่ายไปนี่กูดีว้าวแม่กัอยากได้อันนี้บันนี้ว่าแม่ไปรูปจาก,กได้ว้าว อันนนวมาซอกซื้อขากล้องเนาะมนนในผัว no? ช um, so ื้อให้อยากได้ยังปวดชื้อให้ ขาตั้งกล้องเนาะมันก็มีหลายรุ่นอันนี้สำหรับกล้องไงสำหรับโฟนสำหรับกล้องกับมีหลายอันเนะาะเขาําลังสิ่ไปซอกอันมันคู่กว่านี่มาให้เบิงเนาะมันมีหลายแบบหลายขนาดอันนี้ความสูงมันก็นจะอยู่ประมาณหัวเขานะ่าเนาะค่ะวะถามเขาว่าสูงกว่านี้มีอีกบอเขาไปซอกเบิงห้อยู่เนาะ มือนี้กรพาทัวเบิ้งของดีๆงามๆเบิ้งบอลขายอันเครื่องดนตรีเบิ้งบอลไอทรีโฟนอย่างไปสนะแต่ละได้แบบใหม่ค่ะมาซอยเลือกวู้ดีที่สุดเลยอันแบบนี้แบบพบพาแต่ว่ามันสูงได้ประมาณ5ฟิตก็จะประมาณอู้ค่อย โฟฟิตตัวนี้นะสูงเติบเนาะง่ายแล้วมันจะมีเครื่องไปซับเพลสใส่มันกระทนทานขึ้นกันมันจะบ่มีติดแบบพวกนี้เลยพวกนี้แต่ว่ามันเพียงหัวเขาเขาต้องถามเขาเนาะให้เขามาซอยเลือกให้เขาซอกแบบเขาซอกเองก็จะบ่ฮู้เรื่องเนาะ ันนี้เป็นขากล้องใหญ่แลยเนาะแบบนี้พอพาสะดวกกว่าได้แล้วได้ของแล้วชิพาไปทัวร์เครื่อไอคีอย่างแถวนี้น้อยนึงเนาะก่อนกลับบ้าน <laughs> เป็นกล้องไทรูปเนาะมีหลายแบบหลายขนาดหลายราคาหลายฟังก์ชันสีแบบดีๆเนี่ยก็จะแพงขึ้นไปเนาะ พี่เจ้าจะอยากได้ไงแบบฝาบ้านกับมีเนาะสั่งเขาออเดอร์เห็นไห้ได้เบิร์ดอยู่นี่เล,นเลน่นเล่นกล้อง ปั่นกล้องไทยหนังได้เลยตัวนี้นะสุดยอดเลยนี่เป็นตู้ซักผ้า เป็นเต่าสักเครืองเนาะราคากับพอดีพอฟังเนาะอาจะเป็นตู้เย็นโอ้มีแต่ไหนอยากได้นี่อยากได้ตู้เย็นที่สุดเลย ราคากับเบาๆเนาะเบาอิลีเนาะพี่น้องเงยราคากันเลยมีสองประตูสามประตูสี่ประตูเลือกได้ปั่นเลือกรถพุ่หละเนาะ น,นี่ก็จะสีประตูเนาะอยากได้แบบสีประตูลายยี่ห้อ ประตูก็จะแพงขึ้นมาแน่เนาะเครื่องเอ็กซอร์ซส์ก็มีเนาะสำรหรับสายรักษาสสุขภาพเนาะเป็นแคปเล็ต It could be that because they have different models, different colors. Alright, so for the 15-inch right there. So there's the 128, that's the 900. And this computer For office. มันเก่าเกินเนาะอันนี้ก็จะเป็นแล็ปท็อป ยี่ห้อให้เลือกเนาะ zone apple ផ huh? ង you best buy เนาะ สีแดงสีแดงนี้เข้าตากก่อนเลยโหฟังเป็นไวร์ส เอันนี้ก็เป็น iPad อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ของแอปเปล But that means, would know, that means the same thing like if I came like, um, say, like Tuesday, Tuesday, you will not be able to guarantee the exact same thing. Yeah. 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 A couple days after, yes, yeah. Okay, yeah. okay. Yeah. the nurse thing to do How much total time you to that apple no. It's the มากปันไหนเพราะว่ายี่ห้อเก่ารุ่นเก่ากับแพงรุ่นใหม่กับแพงรื่นกันน้อยนึงกะใไส์รุ่นใหม่ดีกว่าเนาะ จ่ายเงินกันทัวกับลูกทายอยู่นอกเนาะคลิปนี้ก็พอซัมน่เนาะพาทัวร์ห้านขายเครื่องดนตรีแล้วก็มาซอกซื้อของไอทีเนาะไปเฮ็ดวิดีโอลง YouTube ลง f ฟ c e b o o ไว้ให้ลูกเบิงยันใหญ่เนะาะเรื่องที่ว่าคนสีเบิงหลายในอนาคต10ปี20ปีเรื่องที่จะได้เงินก,กันอินเทอร์เนต็ตมันเป็นเรื่องของผลกำไรต่างหากเนา ตอนนี้มีความสุขกับการเฮตุวิดีโอก็เหตุไปเนาะบ๊ายบายทุกคน